สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องบทความถึงสาวๆ BLACKPINK จากสื่อใหญ่อย่าง The Guardian ที่ได้มารีวิวคอนเสิร์ต BLACKPINK ที่กรุงลอนดอน อีกทั้งยังบอกว่าพวกเธอคือเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ระดับโลก ที่พิสูจน์แล้วว่าคู่ควรกับคำว่า Worship บวก Vogue ยู เค ตามรายงานได้กล่าวว่า BLACKPINK ที่ โอ ทู ในลอนดอนนั้นเป็นโชว์ที่ต้องบอกเลยว่าอลังการ พวกเธอมีพลังสตาร์อันเหลือล้น ความมหัศจรรย์ของ K-pop มาจากเคมีภายในวง และแม้จะเดบิวต์มากว่า หก ปี แต่ BLACKPINK ก็ยังคงทำให้รู้สึกตื่นเต้นเสมอ พวกเราได้เห็นโมเมนต์น่ารักต่างๆของสาวๆ ทั้งสี่ดูผ่อนคลายบนเวที ดูเป็นกันเอง คอยหยอกล้อกันและการเพอร์ฟอร์มที่จัดจ้าน แสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจ ความสง่างาม และตัวตนของพวกเธอออกอย่างเต็มเปี่ยมแต่สิ่งที่โดดเด่นในโปรดักชันที่ใหญ่ขนาดนี้คือภายในคอนเสิร์ตครั้งนี้ ให้ความรู้สึกอบอุ่นเป็นเหมือนครอบครัว วงแบนด์และแดนเซอร์มีช่วงเวลาให้เฉิดฉาย ชื่อเห็นได้จากที่พวกเขาขึ้นบนจอแบบตัวใหญ่ๆ เป็นช่วงอังกอร์ สาวๆดูมีความสุขอีกทั้งยังให้แฟนๆยิ้มหัวเราะไปด้วย BLACKPINK อาจเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกก็จริง แต่อย่างไรก็ตามพวกเธอก็ยังเป็นกันเองเสมอ Guardian ทิ้งท้ายว่าต่อให้คุณไม่ใช่สาวกเต็มตัวก็ต้องยอมรับว่างานนี้มันสนุกมาก และมาตรฐานสูงมาก ไม่มีความรู้สึกเสียดายเงินเลย บอกเลยว่า BLACKPINK กับตำแหน่งวงผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยังดำเนินต่อไปอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ซึ่งจากรีวิวคอนเสิร์ต BLACKPINK ของ The Guardian นะคะ แน่นอนว่าแฟนๆ ก็ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันใหญ่จงว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คอนเสิร์ต BLACKPINK เป็นอะไรที่ดีมากจริงๆ สนุกจนแบบอ้าวจบแล้วเหรอ เวลาผ่านไปเร็วมาก แสงสีเสียงเอฟเฟกต์ วาย จี ก็จัดให้จุกๆ ยิ่งได้ live band ดีๆ คือยิ่งส่งเสริมให้คอนเสิร์ตยิ่งสนุกขึ้นไปอีก สมคำอวยจริงๆค่ะ คนไปดูจริงเขารีวิวกันมาหลายรายแล้ว เขาบอกเลยสนุกมากและมาตรฐานสูงมาก และไม่เสียดายเงินเลยสักนิด แต่พวกดูทิปไม่กี่นาทีก็คือบ่นกันก็คือไปพักจ้าอย่ามาสะกิดจิตโม รู้สึกว่าโชว์ที่สองในลอนดอนคนในหลุมเยอะกว่าวันแรกอีก ไม่บ่อยนะที่ทั้งสื่อใหญ่ทั้งอังกฤษอเมริกาประสานเสียงให้ความเห็นชื่นชมไปในทางเดียวกันทุกบทความขนาดนี้ อยากดูด้วยตาตัวเองเร็วๆแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้เจอสาวๆตัวเป็นๆสักที เพียง Good Night จะตื่นตาตื่นใจแค่ไหนน้อและนี่ค่ะก็เป็นบทความรีวิวคอนเสิร์ต BLACKPINK ในกรุงลอนดอน ซึ่งแอดก็ขอนำมาแชร์พร้อมยกคอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ